สวัสดีครับ เอฟ ซี หลาน้อยอิงสวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอีหลามอดแล้วครับ โอ้ยสิได้บ่ได้ เราสิได้บ่ได้บ่ฮู้แล้วพี่น้อง พอแล้วพ่อ ล็อกโอ้โห พอแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะเอาแค่นี้เนาะ เอาแค่นี้ก็ได้ ไปถ่ายคลิปมาด้วยบุญเมื่อวานนี่เรื่องกด โอ้เอาเจ๊กี่ลูกไหนไม่ได้หรอกเพลงฟังเพลงเขาเลย ยาวเลยยาวเลย ยาวเลย พอแล้วพ่ออย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ เพิ่นเพิ่นเข้าทางไหนย่างไปนี่บอก เขาต้องไปเปิดทางให้เพิ่นด้วยเนี่ย
สาวมาถึงแล้วนะครับ
แม่ นี่แหละหัวทำหอดงานครับวันนี้น้องมีถ่ายหนังด้วยนะครับ เข้าใช้เข้าเลยบอก ไปเลย จ่อย่างย่างแถวเลยเมต้น ไปไปไปขอทางหน่อยครับขอทางด้วยครับ ไปแม่ เดี๋ยวน้องไม่ทัน ไปไป ไปครับไป ไปไปไป
ย่างกันเหลืองๆเนี่ยหอมกลิ่นกระเทียมพริกไทยสูตรสมุนไพร
ไปไป กีฬาบอดง่ายแล้วครับ พี่ขอทางหน่อยลงลงลงหน่อย ไปเลยเจอกันหน้าเวทีจ้าลูก เดี๋ยวขยับหน่อยครับขยับหน่อย เดี๋ยวจะไปเอาของก่อน โอเคขอบคุณมากครับ ฮะ กีฬาเข้าไปแล้วพี่น้องโอ้ยต่ำกล้องไป คอยชิลงคอยชิลงเนี่ยบอบอเสียงเพลงไม่ขึ้นไรเลย รุ่นเอาเนาะ นี่แหละพี่น้องอีหลามาหอดแล้วครับเดี๋ยวจัง ไปตัดต่ออันนั้นเนาะพี่น้องเขาเดี๋ยวผมจะไปตัดต่ออีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ เออเดี๋ยวชมบรรยากาศหน้างานต่อครับ บ่เบิดดอกเดียวไร วันนี้บัตรสองร้อยบาทครับป๋าช่วยปลาม่วนเหมือนเดิมครับพี่น้อง คนเยอะครับวันนี้คนเยอะครับพี่บ่าวสวัสดีครับ เอาลงแล้วเหรอ ลงไลฟ์แล้วเหรอ อ๋อ ไอ้เนี่ยครับพระประแดงตรงข้างในพี่น้อง ข้างในจะเต็มแล้วครับบัตรสองร้อยครับยังยัดได้อีกครับ มือนี้ทรงอีหลาครับกับอีสานครับ พระประแดงอาเขตนะครับเออมากกันหลายๆครับไอ้ย่าครับมือนี้วันอาทิตย์นะครับบัตรสองร้อยนะจ๊ะป๋าจ่อยพระมวลที่เขาครับพระประแดงอาเขตนะครับ คนจัดเหงื่อแตกแล้วครับวันนี้ของตัวเหงื่อแตกแล้วพี่น้อง เป็นงานสวนสนุกครับอยู่พระประแดงอาเขตงานวันสุดท้ายครับ ข้างในอาญาแล้วครับแต่เข้ามาครับมากันหลายๆครับ ยัดได้อีกหลายครับมาส่งนะครับที่ลากับอีสานกันครับ เอฟ ซี ทางพระประแดง เอฟ ซี ทางกรุงเทพปริมณฑลนะครับมากันหลายๆพี่น้อง เพิ่งมาเลยเนี่ย อะไรนะ เพิ่งมาเหรอ
มาตั้งแต่บ่ายสาม นอนเดี๋ยวนี้
อ๋อ คนเยอะแล้วข้างใน น่าจะเต็ม โอเคพี่น้องอ่ะ คลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้ครับคอมเมนต์เข้ามากันได้แล้วครับส่งกำลังใจให้ช่องวุฒิเจริญทรัพย์นะครับผมอ่ะโอเคครับผมสวัสดีครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับ